อ๋อที่นี่ที่นี่งูก่อนมองแล้ว
ประตู
ไปไปไปยืนตรงรถเบียร์ยืนรถให้ชี้ประตู เฮ้ยมองกล้องดิ
เจ๊ได้ล็อกประตูไหม
ล็อกล็อกครับ
เปิดเปิดเปิด
ไปเปิด
ไม่ให้เจ๊เขาไปเปิด
มาของกุญแจผมเปิดเอง
นี่ค่ะพี่
นี่เกี่ยวอะไรไหม
ญาติ
ญาติญาติครับ
อ่ะเจ๊เจ๊เจ๊ต้องเข้าข้างใน เจ๊จะได้นำที่เหตุการณ์
หนูอาบน้ำเขาก็มา
เข้าไปครับเจ๊เข้าไปอ่ะพอมันเข้าบ้านได้แล้วไปเจออะไรต่อ
ต้นเข้าไปในต้น
เข้ามาเขาก็ยืนอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวพี่ดูเอง
ผมก็
ไป ไป
ปิดประตูตรงนี้
ยืนตรงนี้
ต้นปิดประตูไว้
ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วเขาปิดปากหนูแล้วก็ลากเข้ามาเลยลากเข้ามาในห้องเลย
ทำท่าด้วยทำท่าด้วย
ทำท่าด้วยทำท่าเลย
คนกุญแจเมื่อกี้
กุญแจกุญแจกุญแจ
นี่เกี่ยวอะไรไหมครับ
ญาติญาติครับ
เราต้องถอด
เดี๋ยวรอฝั่งนี้ครับเดี๋ยวรอฝั่งนี้ ให้ทำแผนก่อน
ต้องถอดแต่ว่าให้ทำ
กุญแจ
ไม่พอไม่พอ
เนี่ยเขาก็ลากเข้ามา
ทำท่าตั้งแต่เริ่มแรก
ทำท่าล็อกท่าอะไรด้วยนะครับลากไปยังไงอะไรยังไง
ตัวบอลต้องถอดแต่ว่า
ไม่ต้องถอด
มามัดข้างในค่ะมือมามัดข้างใน
มา
ลากเข้ามาเอา เอามืออุดปาก
ไปถ่ายรูปมา ที่รถก็ แล้วพอออกไปตรงนู้นน่ะไปซ้ายหรือไปขวา
ซ้ายครับ
ไปซ้ายออกไปชี้งนแล้วชี้ไปทางซ้าย ไปเต้ยแล้วแล้วขึ้นรถ ไม่ต้องเดินหน้าเร็วๆแล้วไปถ่ายตั้งท่าถ่าย
มองกล้องอยู่ปะ
ไปถ่าย
เฮ้ย
ก็ถ่ายตรงนี้
ให้ต่อไปตรง ตรง ต้นให้ติดต่อมาด้วย
ครับครับ โอเคครับ
ก็ถ่ายตรงนี้เพราะมันเดินไปนู่นมึงชี้ไป เฮ้ยมอง ต้องถ่ายเป็นทางด้วย ไปขึ้นรถ เร็ว
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย